ถ้าโยนไปเหล็กไม่ดูดได้จิ้มนะจ๊ะแม่จ๋า
โอ้ คักอยู่
มา
ติดเบิดสุหลวด ติดเบิดข่อยว่า
เจ็บ
อมิตรพุทธอมิตรพุทธลุย ว้าย
ได้ค่ะ
ตำตำตำตะแลมแต้ม
โอ้
มายายแปะโอ้คือเปิ
ลูกแรกก็เอาเลย
ดช่องว่างให้ยายแปะแท้ โอ้ได้แบบนี้ได้ถ้าตกค่อยไม่ได้นะ
โอ้
โอ้ยประสบการณ์มันต่างกันจ้ะ
พวน
อย่าให้ตกนะ
ข่อยตีออกให้แล้วเอาแม่โอ้ แม่นจริงๆ
หมายถึง
นะ
มันเป็นจังได
ปา ด
มันเป็นจังได มาค่ะ โอ้ยเล่นจังไดก็ได้เว้ย ผู้ใดสิเก่งพอยายแปะ ดูดิ
ไผสิเก่งเท่าลูกข่อยย้อนไปมองไหนมันดูดเบิด นั่น โอ้เพิ่นรู้จักช่องว่าง
โอ้ หากินน่ะ
หากินน้ำคางที่เจ้าไปคือกันละวะ เอานี่ก็ได้ตกใจเบิด
ดูตั้งแต่ท่านเด็กโยนโอ้ได้เสย
หากินน้ำคางบ่
ยายแปะจะหลบนะ
เอาแม่ ว้าว
อันนี้ก็คือออกจากแป้นไม่ได้นะคะ
โอ้
ติดจ้ะ
โอ้ คือรูปสามล้อแต่ว่า ว้าว
ได้ค่ะได้ คือเบรกได้วะ ติด
อย่างยังเจ้ามิชลิน
กินคอป่ะโอ้ ไม่กินคอไม่ยังได้นั่นฟุก
โอ้ยเหี่ยวหยอด
ติดจ้ะ ติดจ้ะ
โอ้
เอาแม่เด้งได้เด้งเขาแม่ โอ้
ได้ค่ะได้เหมือนกัน
เขาเลียนแบบ โอ้บ่ได้ติดขอบ
มึงหันมันฟุกเจ้าอย่าว่าเจ้าเฮ็ดได้ คนกันสิโดดไปน้ำเด้
มันแรงไป มองได้ปะ
น่ากลัวจังเลยโอ้เอาไปไว้หันมันเบิดเบิด
ไม่แม่เพชรสลัด
ไม่จิ้มเหรอ
จิ้ม
จิ้มจัง
โอ้
ยังติดกันปานั่นโอ้ย
เลย
ข่อยลงพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่มีหม่อง เฮ้เอา โอ้เพิ่น
อืม โอ
มา
้ คือเฮ็ดเป็น
ประสบการณ์มันต่างกัน โอ้ติดจ้ะ
แต่จะมาก็เฮ็ดหยัง
มันสิใส่วิซ่าตัวเบานะ
กินรสนี่ก็ได้ตัวเพชรสลัด โอ
โอ้้
เป็นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้
ติดค่ะ
ย โอ้ มันมีหม่องใดที่มันสิบ่ติดแน่วะ เขามุมเพชรโอ้ย โอ้ โอ้ย
เอาให้ได้นะ มันยากขึ้นยากขึ้นแล้วนะจ๊ะ แสดงว่ามันไม่ดูดนะ
ค่ะ
มาได้ค่ะ
ไม่ดู
มันเตะกันไปทั้งนั้น
เตะ
3-1
บ้า ฮะ อืม
มาค่ะยายแปร ดูดจ้ะ ค่อยๆ
โอ้
นิดเดียว บู เฮ็ดจังไดก็ได้แมว
คือเฮ็ดเป็นว่ะ
โอ้
อาจารย์มาแล้ว ที่ไหน
เอา
ลงหอดทีม
นั่นเดี๋ยวแท่งไหล
มาค่ะ จบเกมโอ้ไม่จบ
โอ้
ติดกันอ่อยต่อย
อีกดอกเดียว
อีกดอกเดียวจอด
ไป เอาเจ้าสิไปใส่
คือเฮ็ดเป็น สันเด้ ฮึบ จะตามทันหรือเปล่าอะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้ โอ้ย
จบหรือเปล่า ถ้าไม่จบเจ้าเหล็กให้ ไม่จบ
ลงทางข้าง ดอกเดียวมากินยากแท้
เอาเข้าไปจ้ะ มา
อ้อยต่อย ติดเขาอ้อยต่อย
โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้ย
ตามเขาให้ทันนะลูก บักซิกเดะ
บักซี่แกเด้เอา ได้บ่
บ่ได้
กินแล้วนี่บ้างกันนะ กินได้บ่ ลูกเดียวนึงกินยากแท้พวดอะติดกันบู๊ยปั่นมักพี่พวน เอาบาน ว่างดอกก็อีกแล้วกรรมการ ก็มันจะกินแซ่บแต่นอ แก้มนี่สิแซ่บบ่นอ โอ้
ไปค่ะ คนละดอกนะ
ต้องหัน
มาต่อ
ขอดอกเดียวลูก
อ๋อพี่เพชรสองดอกนะ
พี่เพชรสอง
ว่าเป็นเสียงเป็ดถึง
โอ้ยสิกินบองไดนอค่อยสิแซ่บนอ
กินยากอยู่เด่น ปึ๊บโอ้ย
ถ้าโยนมันต้องโยนแบบว่าให้มันหยุดชะงักเลย
โยนดง โยนดง
นั่นแหละ
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะคุณแม่ มาให้มันรู้กันไปเลย ให้มันรู้กันไปเลย
เพชรจะเหลือจัก โอ้เหลือคนละหนึ่งเอาปอด นำเขามาจนพอแห้งบัดสิมา หมกมาหมกอยู่นี่ละบาน กรรมการก็จะแม่นหย่อนบ่มี มองว่าสิพูดอ่ะยังเอาไปว่างไว้หันอีก กินยากกันเนาะยา
นะจ๊ะแม่จ๋า
เอ้ยยายแปะเอ้ย
เอ้าคุณแม่
ตาใครจ๊ะ
คุณแม่ค่ะ
จ้ายาย
มาครั้งสุดท้ายใครจะได้ โอ้ย
จบจบค่ะจบ
เก่งขนาดนี้
จบ จบ
ไปลุ้นรางวัลกันเลยค่ะ โอเค
พัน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 
น้องแปรชนะนะคะ ครั้งที่หนึ่งมา
อยากได้เท่าไหร่หมุนเอาเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้เอาไปเอามาเขาจะเป็นหมู่เด็กหน่อยแล้วเดี๋ยวตั้งแต่ไปเตะบอลเขาก็จะเป็นหมู่เด็กหน่อยแล้วเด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 วพันพันพัน500 ไม่เอาโอ้ 500 เอาอยู่แต่ว่า50
แต่ เราสิพาเจ้าไปผูกเซียวอยู่งานไหมอยู่เนี่ย
บาทบ่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่เอา20
เฮ้ย
เก่งมาก
เก่งจังเลยค่ะ
ค่ะเพชรรัตน์ครั้งเดียวจ้า
เพชร
ไป
เพชรเพชรเพชรเจ้าสิเอาหยัง
500 500 1,000 500 500 1,000ระดับฉันไม่เอา10
เจ้าจะ
บาทระดับฉันไม่เอา10 บาท
อีหลีนี่
มาก
ก็ว่าบ่เอา
ยายแปรมีโอกาสครั้งสุดท้ายนะคะแบงค์ใหญ่ๆทั้งนั้น
ระดับฉันก็ไม่เอา10 บาทฉันจะเอา500ฉันละจะเอาแบ่งพัน
อย่าว่าเด้อส
แต้มละแต่แลมแต้มแต้มละแต่แลม
องคนได้ 30 บาท
ฮะ
สองคนได้30 บาท
ปากตีนั่น
<laughs>